สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทุกคน ลงแถบช่องเก็บของน่ารักน่ารักใน Minecraft นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าเว็บตามเลยเราเลยนะ จากนั้นให้กดตรงดาวน์โหลด for Bedrock นะคะ มันก็จะขึ้นกำลังดาวน์โหลดให้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ออกแล้วก็เข้าไปในแอป RS File จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะกดค้นหาค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดหรือว่าจะพิมพ์ย่อๆเป็นบันนี่ก็ได้นะคะ มันก็เจอเหมือนกัน จากนั้นนะคะถ้าเจอแล้วให้ทุกคนนะคะกดคลิกไปที่ ไฟล์หนึ่งครั้งแล้วก็กดเลือก Minecraft ทุกคนจะเลือกเฉพาะครั้งนี้หรือว่าเสมอก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นวิธีการ ใส่ add-on ลงไปใน โลกนะคะ ให้ทุกคนนะคะกด Edit World แล้วก็เข้ามาที่Resource Pack นะคะ ตัวนี้จะไม่มี Behavior Pack นะคะ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะ เห็นเป็น hotbar ข้างล่างแล้วก็มีเป้าโบเลนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดทุกคนสังเกตนะคะ มันก็จะมีบั๊กของ add-on นะคะ ซึ่ง add-on นี้นะคะ มีวิธีแก้ ง่ายมากค่ะ ให้ทุกคนนะคะ กดออกนะคะ เข้าใหม่ อีกครั้ง แล้วมันก็จะกลับมาเป็นปกตินะคะ นี่ค่ะเรียบร้อย นี่ค่ะ ก็ตัว add-on ที่เราใส่มาก่อนมันก็จะเป็นปกติแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากช่อง TikTok ช่อง YouTube ต่างๆด้วยนะคะ